สวัสดีเพื่อนชาวฟินเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมศิลาอยู่เกม Firefall เหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เพิ่งเจอข่าวว่า firefall จะปิดการปรับปรุงฐาน Database นะครับทำให้ต้องปิดเกมเล่นไม่ได้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะตอนนี้ก็ยังเล่นไม่ได้อยู่นะครับ ต้องรอประมาณ 12 ชั่วโมง แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งครับที่อยากจะโชว์โดยความบังเอิญนะครับ ผมเคยพูดถึง Melee Attack ใช่ไหมครับ ที่เป็น perk ของ System Perk System ใหม่ที่จะเข้ามาในเกม Firefall นะครับ วันนี้ผมบังเอิญไปเจอบั๊กครับว่านี่ถ้ามาทำภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วเป็นภารกิจเก็บของ แล้วมันจะถ้าเก็บเดินไปเหยียบของปุ๊บ มันจะทำ Melee Attack เลยเอาไปดูเลยครับคลิปเป็นยังไง
You're all done, boss. A fellow Ares operator took care of the last one. Payment is
โอเค ดูเสร็จแล้วก็ดูผมเล่นเกมต่อแล้วกันนะครับ เล่นครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค ผมเดิมครับ สต็อกผม สต็อกอีก แล้ว
Okay, boss.
กลัว ว่าเน็ตจะไม่ดีนะครับ
I've received word from TransHub that a large group of Chosen were located in an area not far from your location. Care to look into it?
ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ถึงตอนแรกเห็นเป็นภาพใน Snapshot มันแค่รูปภาพเฉยๆมันเป็นดาบเล็กๆสีฟ้า มันก็ไม่สวยอะไรมากนะครับ แต่พอเห็นแอนิเมชันอะไรแล้วก็สวยดีครับ
The court have sent me the objective via SIN. Patching you in. Get the target and bring it to the airport pylon outside.
ภารกิจ ของผมคือ โอ้โห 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 สต็อกเจอขั้นสองแล้ว อู้ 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 เห็นหลังไวๆนะเจ๊ มันได้แดกมันได้แดก มีกระโดดหลบมีกระโดดหลบ ก็คือ เห็นในรูปภาพแล้วมันก็เฉยๆนะครับ แต่พอมาเห็นในเกมแล้วก็สวยดีครับใช้ได้ ถึงต่อไปก็น่าจะมีแบบ ว้า เอาไปแดกไปแดกนะ ยะยะ โอ้ยมาผิดประตู โอ้แม่งชาร์จไม่หยุดเลยอะ โอเคครบแล้วนะครับตอนนี้เหลือค่าศัตรูอีก12ตัว สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับสามารถปรับ FOV ได้ ไปที่ Gameplay นะครับแล้วก็ นี่ Visual Third Person FOV อยากให้มันใกล้แบบเวลาเล็ง เอาอีกแล้วนะครับเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ตัดผมใช่ไหม เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์และ subscribe สวัสดีครับ The fuck ยิงกับหลัง